สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะครับเข้ามาสวนคือเก่านะครับใส่ปุ๋ยนะครับการใส่ปุ๋ยอายุมันนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนนะครับผมมีพี่น้องนะครับมีคำถามนะครับถามเข้ามาว่านะครับถ้าฝนตกนะครับ ฝนตกบ่อยนะครับหรือว่าเที่ยวตกเที่ยวเศร้านะครับการใส่ปุ๋ยเม็ดฉีด ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ใส่ได้บ่ใส่ได้นะครับผม ถ้าดินมีความชื้นนะครับผมให้พี่น้องนะครับเบิ่งจังหวะฝนทบดฝนหยุดตกปุ๊บนะครับผมผมฝนหยุดตกนะครับกะว่าหยุดตกยาวประมาณจัก หนึ่งสัปดาห์เนาะนะครับคิดว่านะครับดูฝนฟ้าอากาศนะครับผมถ้าฝนหยุดตกเขาสามารถหว่านบนได้เลยนะครับเป็นการบำรุงด้วยปุ๋ยเม็ดนะครับก็ดีคือกันนะครับผม แต่ถ้าดินไม่มีความชื้นนะครับจำไว้เด้อนะครับพี่น้องการใช้ปุ๋ยเม็ดหว่านบนนะครับถ้าดินบ่มีความชื้นนะครับเราบ่สามารถจะนำมาหว่านได้นะครับเพราะว่าจะบ่เกิดประโยชน์แก่พืชเฮาที่หว่านนะครับหรือว่าไม่เกิดประโยชน์แก่มันสำปะหลังเรานะครับถ้าเป็นดินนะครับที่แห้งนะครับหน้าดินแห้งนะครับเราบ่สามารถจะมาหว่านได้นะครับหว่านไปแล้วก็บ่เกิดประโยชน์นะครับ แล้วสำหรับนะครับสำหรับนะฮะเป็นปุ๋ยน้ำนะครับเป็นฮอร์โมนน้ำในช่วงฝนตกนะครับเที่ยวตกเที่ยวเศร้านะครับแต่นะครับพี่น้องต้องใส่สารจับใบเด้อพี่น้องเด้อนะครับถ้าจะฉีดในช่วงที่มีฝนนะครับเราต้องใส่สารจับใบ แต่ถ้านะครับแต่ถ้า ฝนบ่ตกนะครับเราก็สามารถฉีดใส่ใบได้คือกันนะครับเราบ่จำเป็นต้องไปใส่สารจับใบนะครับสารจับใบจำเป็นนะครับแต่ว่านะครับในช่วงที่ฝนตกเนี่ยหรือว่าเที่ยวตกเที่ยวเศร้าเนี่ยให้พี่น้องใส่สารจับใบเด้อพี่น้องเด้อนะครับการฉีดมันยังจะมีประสิทธิภาพนะครับผมแต่ถ้าฝนบ่ตกนะครับเราก็สามารถ ขยายน้ำแล้วนำมาฉีดพ่นทางใบได้เลยนะครับผมมันก็มีเทคนิคนะครับผมพี่น้องนะครับ ถ้าบ่เข้าใจอีหยังจะคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับผมเป็นคำถามที่ดีนะครับที่ถามเข้ามานะครับ ถ้าเป็นอายุมั่นนะครับหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ใส่ได้บ่เพิ่นว่านะครับใส่เป็นปุ๋ยเม็ดได้บ่นะครับผมก็สิตอบลงไปในคลิปเลยนะครับ ถ้าเป็นนะครับ มั่นอายุหกเดือนเจ็ดเดือนแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามีฝนตกใส่นะครับหรือว่ามีน้ำฝนตกลงมานะครับหน้าดินนะครับเฮายังเปียกอยู่หรือว่าหน้าดินมีความชื้นเฮาสามารถหว่านได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันจึงจะเฮ็ดให้ ปุ๋ยเม็ดเฮาละลายนะครับแต่นะครับ ในกรณีอีกกรณีหนึ่งนะครับพี่น้องเพิ่น ใส่ในรูปแบบการฉีดการพ่นนะครับการฉีดการพ่นนะครับในช่วงฤดูฝนนะครับมันก็มีฝนตกลงมาแน่นะครับหรือว่าฝนตกแน่บ่ตกแน่นะครับเราต้องใส่สารจับใบนะครับเพื่อให้มีความมั่นใจบ่ให้น้ำฝนชะล้างนะครับพืชเฮา ชะล้างปุ๋ยนะครับที่เฮาฉีดใส่ใบนี่ ออกเบิดนะครับเฮาต้องใส่สารจับใบในจักน้อยนะครับพี่น้องนะครับใส่สารจับใบนี่ก็มันจะเฮ็ดให้นะครับให้พืชเฮาสามารถ ให้ ปุ๋ยเฮาเนี่ยนะครับเกาะอยู่ตามใบนะครับพืชเฮาสามารถดึงไปกินได้นะครับผม และบัดที่นี่นะครับผม ทานะครับถ้าบ่มีน้ำฝนเฮาก็สามารถฉีดได้นะครับฉีดได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นในรูปแบบการฉีดนี่นะครับ มันเฮาเนี่ยจะสามารถนำไปกินได้ง่ายขึ้นนะครับฉีดพ่นมือนี่นะครับพืชก็ได้นำไปอ่า อ่า บำรุงนะครับหัวมันแล้วนะครับถ้าในช่วงอายุเจ็ดเดือนนะครับผมฉีดมือนี้นะครับเพิ่นก็ได้รับธาตุอาหารมือนี้นะครับผมมันจะเร็วจะไวกว่าปุ๋ยเม็ดนะครับปุ๋ยเม็ดก็ต้องรอละลายนะครับละลายต้องรออ่าฝนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะครับในช่วงหน้าฝนผมจะแนะนำให้เป็นในรูปแบบช่วงหน้าฝนหรือมันอายุเยอะแล้วนะครับ แนะนำให้เป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดมาละลายน้ำฉีดพ่นได้เลยนะครับใส่ใบใส่เหงาใส่ลำต้นเท่านี้แหละนะครับแล้วแต่เฮาสะดวกนะครับผม เพิ่นว่าแตกต่างกันจังไดบ้านนี่เพิ่นถามนะครับใส่ปุ๋ยเม็ดกับ ปุ๋ยฉีดนี่แตกต่างกันจังไดมันดีจังไดเพิ่นว่าอ่ะ มันก็ดีคนละแบบครับพี่น้องเพราะว่าทางดินนะครับ พืชเฮากะมีรากนะครับเพื่อรองรับดูดซึมดูดหาอาหารหรือว่าหาปุ๋ยไปหล่อเลี้ยงหัวมัน ทางใบนะครับ เพิ่นก็ฉีดใส่ใบเพิ่นก็ฉีดลำเลียงลงมานะครับลำเลียงผ่านอ่า ลำต้นใจกลางลงมาแล้วก็มาบำรุงหัวมันนะครับผมอ่ะ มันก็จำเป็นทั้งสองอย่างนั่นแหละนะครับที่พืชเฮาหาบ่ได้หาธาตุอาหารไนโตรเจนหรือหาปุ๋ยอ่ะบ่แม่นนะครับโทษหลายๆหา ธาตุอาหารโพแทสเซียมเพื่อไปบำรุงหัวมันนะครับธาตุอาหารโพแทสเซียมนะครับผม ถ้าเฮาเติมไปทางใบเพิ่นก็สิลำเลียงลงมานะครับผมเพิ่นก็จะได้โดยตรง บ่แม่นว่าเฮาปล่อยให้เพิ่นหา หากินไปอ่าเพิ่นสิไปพ้อบ่โพแทสเซียมนะครับอ่าแต่ว่าเฮาบ่ได้เติมเต็มอยู่ในดินเฮาไว้แล้วนะครับเฮาบ่ได้เติมเต็มหรือว่าเฮาบ่ได้หว่านไว้ใต้ดินมันก็จะหายากแน่นะครับเพราะว่าธาตุอาหารมันอยากเบิดมันบ่เพียงพอในการที่มันเฮาเนี่ยจะไปขยายหัวพี่น้องสังเกตเบิ่งถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมหัวมันเฮาบ่กระโดดหัวมันเฮาบ่ใหญ่นั่นล่ะครับคือธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับธาตุอาหารบ่เพียงพอมันอ่ามีบ่หลายหัวมันเฮาเลยบ่ใหญ่แต่สังเกตเบิ่งเด้อถ้าอายุมันเนี่ยอ่าห้าหกเดือนไปแล้วถ้าผู้ใดได้หยอดหยอดปุ๋ยเม็ดหรือฉีด อ่าปุ๋ยโพแทสเซียมทางใบนะครับมันจะเฮ็ดให้หัวมันใหญ่หัวมันขยายตัวได้ดี นะครับผม นี่แหละครับก็คือเป็นการบำรุงมันในช่วงอายุ หกเจ็ด เดือนนะครับผมแต่ว่าจำเป็นนะครับจำเป็นมากๆนะครับมันอายุ หกเจ็ด เดือนซะส่วนใหญ่พี่น้องจะบ่ใส่แล้วนะครับพี่น้องจะบ่ใส่แล้วเพราะว่ามันใส่ยากถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดนะครับบางคนบ่มีความชำนาญในการอ่าบ่เคยใส่ปุ๋ยน้ำจักเที่ยบ่เคยฮู้ว่ามันมีบ่มีนะครับผมปุ๋ยน้ำนะครับเฮาไปซื้อปุ๋ยปุ๋ยน้ำเลยก็ได้หรือว่าเป็นในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับปุ๋ยเกล็ดจะมีเป็นอ่าเป็นผงนะครับแล้วเฮามาละลายน้ำแล้วนำมาฉีดพ่นทางใบแล้วก็ฉีดใส่ตามโคนเหงาก็ได้นะครับขอขอให้ โดนต้นนะครับถือใบนะครับพี่น้องเนี่ยครับคือวิธีการบำรุงนะครับบำรุงมันนะครับในช่วงอายุ หกเจ็ด เดือนนะครับจำเป็นมากๆเลยนะครับพี่น้องถ้าผู้ใดปล่อยไปหัวมันก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้กระโดดมากเกินไปนะครับ อ่า เฮาอยากได้หัวมันใหญ่ๆเนี่ยเฮาต้องใส่ปุ๋ยโพแทสเซียมจำไว้เด้อปุ๋ยโพแทสเซียมหรือว่าปุ๋ยถ้า อ่า คำนวณเป็นสูตรออกมาก็คือศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ในรูปแบบ ปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดเหมาะสำหรับที่จะใส่ปุ๋ยอายุมัน หกเจ็ด เดือนครับพี่น้องนะครับเบิ่งคลิปให้จบฟังคลิปให้จบเด้อบ่เข้าใจหยังจะคอมเมนต์เข้ามาถามนะครับ คำถามของพี่น้องผมอาจจะมีอยู่ในนะครับมีอยู่ในคลิปแล้วนะครับผมอาจจะผ่านนะครับผมอาจจะถ้าผมได้อ่านแล้วผมก็จะ นำมาลงคลิปให้พี่น้องนะครับเบ้าให้เข้าใจเลยนะครับให้พี่น้องบางท่านเพิ่นก็อยากถามคือกันแต่ว่าเพิ่น ถามบ่เป็นจังซี่นะครับผมกะผู้ใดนะครับท่านใดนะครับที่เขามาเบิ่งแล้วนะครับก็เบิ่งคลิปให้จบมันจึงจะเข้าใจนะครับ อายุมัน หกเจ็ด เดือนนะครับเราสามารถหว่าน ปุ๋ยเม็ดได้แต่ดินต้องมีความชื้นนะครับแต่ถ้าดินบ่มีความชื้นหรือว่ามันแล้งมันแห้งนะครับเฮากะ ฉีดทางใบนะครับ ฉีดทางใบได้รับธาตุอาหารคือกันครับพี่น้องเพิ่นก็ฉีดลำเลียงลงมา เลี้ยงหัวมันคือเก่านะครับหรือว่าฉีดใส่เหงาใส่ลำต้นเฮาก็ได้นะครับผมเนี่ยครับคือวิธีการต่างๆที่ผมบอกมามีประโยชน์ครับเฮ็ดให้หัวมันใหญ่ขยายหัวได้ดีนะครับผม เฮ็ดให้มันมีน้ำหนักเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงเนี่ยครับคือธาตุอาหารที่เฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็คือ โพแทสเซียมนะครับเพิ่นจะเอาไปสร้างแป้งนะครับ มันสำคัญเอาไปสร้างแป้งเฮ็ดให้เปอร์เซ็นต์แป้งสูงๆนั่นแหละพี่น้องแล้วก็เฮ็ดให้มันหัวใหญ่นะครับสำคัญเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับอ่ะคลิปนี้ผู้ใดนะครับฟังแล้ว คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องน้ำนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ